ตกปากว่าได้คุ้มผมหมดรถ เป็นเลยล่ะไม่อยาก
สวัสดีครับมลคนป่าครับผมวันนี้ก็มาอยู่หมายเหล่าหลวงนะครับ มาตกปลา กับเมื่อกี้ก็เข้ามาหอดจังโมง4 โมงกว่าบ่4 โมงอยู่หรอกครับ มาหอดก็ส่วนที่เตรียมเบ็ดเตรียมหยังลงเนาะ ก็ของผมก็สิเป็น ก็สิมีอยู่7 คันนะครับ ลง7 คันแต่ตอนนี้เพิ่งเฮ็ดได้5 คันครับปลากิน บ่าวน้อยก็ลงไปจักคันแล้ว6 คัน7 คันซ้ำกันครับผมนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งปลานิ่นครับผม เน่า บ่าวน้อยได้ขึ้นมาเมื่อกี้สองก็ได้ขึ้นมา เป็นปลาตะเพียนหางแดงสองตัวเนาะ ฮะ ส่วนนี้ยัง เรือก็ขี่นี่โล <laughs> เรือก็ออกไปแล้วเมื่อกี้นะ ตีไปรวด ครับผม ปลานิลครับ ได้ขึ้นมาสองตัวเมื่อกี้แล้วก็ปลา ตะเพียนหางแดงครับผม ตัวปลานิลครับ กำมังอีกหนึ่งครับ เนี่ยผม เหล่าหลวงครับ ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ไม้เหล่าหลวงก็สิมีแพภูมิพัฒน์ครับผม นานานักตกปลาครับผม ก็บ่ค่อยหน้าตาปานใดครับผมไม้นี่ สงสัยปลาบ่ค่อยตอบสนองปานใดเนาะ แต่เราก็ได้มาแล้วล่ะ ได้ย่างแล้ว ทางนี้ก็ เยอะครับว่างเยอะ <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันมีแรงครับผม เอ้า <laughs> มันย้อนต่อได้ปะ เฮ้ย จอดคิดว่าบอกนี่จอด ไม่ได้ตึงตีลงไป ฮะ แม่นปะ ปลาเลนนะครับผมย้อน เฮ้ยมาคันนี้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 กดกดกด
แม่กดเขาแม่
เฮ้ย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  เมื่อกี้มันว่าทะลุไหมเนาะ
โอ้เบ็ดน้อย
ฮะ อยู่บนเนาะคัน เบาวิวเลย
สองขั้นเนี่ยเบ็ดน้อย
<laughs> บ่อยู่ดอกเบาวิวไหม ป้าตัว โอ้ยของเสยห้ามนี่ โอ้ เอามาวะ ของยาของยา ข้างหน้าเป็นยา บ่อยู่ครับไปแล้ว อยู่บ่ล่ะ เอา
ไปยังโตขึ้นมาโดด
อู้สู้สู้สู้ หนักก้อนเหยื่อหรือเปล่าวะ เพราะแม่นของปลาอีกเหรอติ ฮะ โอ้ย กำมังครับ
แค่
กำมังครับผม
เอาจุดจากที่
เอาเลย โอ้โห
นินหรือกระมังครับ
เป็นไง
สงสัยจะเป็นกระมัง คุณน้ำ จั่ว
จวก ปันเลย อยู่บ่นี่ เพิ่งตีลงเมื่อกี้เลยนี่ เห็นบ่ เป็นไง ตึงไหม
โอ้โหมัน ปากเก๋วะ นี่มันเป็นน้ำหรือเปล่า
ตัวใหญ่เด้ แต่ว่าหยาเด้อรอนั่นหยาเด้ อยู่ปะ ลูกปาดมันเมียนบ่ ฮะ มันก็กดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งอยู่หั่น บ่แม่นดอก มันบ่แม่นดอก
คือสิแห้งเจ้าวะ
กับมังครับรอบเย็นๆ5 โมงนิดๆ อยู่ปะ อุ้ยยางลงไปเลยทำยางลงไปเลย ยางลงไปเลย ไอ้บอกให้เปิดหวานๆหน่อยเห็นปะ ถืออยู่
แต่ว่าคือมาง่ายเด้อมันรุนหรอบ่
โอ้ยอย่าว่าโอ้ยมันเละย้อนย้อน ย้อน อยู่ปะ แต่มึงกับยางลงไปน้ำเนาะอยู่เว้ย อยู่ปะน่ะ
รู้ถึงน้ำแล้ว เอาหน่อยบ่
มันหวานโพดดีเลยนี่
ฮะ
บ่ดอก โอ้ยเนาะ ปลานิล <laughs> ปลานิลตัวที่3ครับ
ชูชิกชูชิก
<laughs> โซซี่โซซี่
แค่นี้ก็กดแล้ว
เปิดร้านมันก็ธรรมดาละหันข้างไหมอันเนี้ย เดี๋ยวผมใส่ฝ่ามือครับ น้าน้อยบ่าวน้อยบ่าวน้อย
3 ตัวโล
บ่าวน้อย ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 11ครับผม เนี่ยผมกะบรรยากาศกำลังเตรียมกับข้าวครับผม ก็ในบักม่วงครับบักม่วงสุกแล้วก็
เว้ยบ่ทันหลาย
อบเนื้อครับ
บ่ทันหลายอย่างอัน
อันนี้บักแตง
ปลาอยู่เอื้อนเช้า
ปลานิ่นบ่ได้ย่างนะครับผม
เอื้อนเช้า
บ่มีทานครับผม ช่วงค่ำก็ ยังเงียบอยู่ครับ แต่ก็มีมาทักทายมาเล่นอยู่ครับเมื่อกี้ แต่บ่รู้ว่าเป็นปลาหรือลมเพราะว่าลมแห้งมากเลย ก็มีนานาอยู่กันอยู่ครับไม้เหล่าหลวงครับผม บรรยากาศ ครับผม ก็เราก็อยู่ฝั่งสุดท้ายหมู่ <laughs> แต่ช่วงกลางๆมีคนอยู่ครับเนี่ยเห็นแสงไฟบ่ นี่นะครับ โอเคครับผมอย่างน้อยๆก็มีเพื่อนครับร่วมทริป ข้างๆหมู่นาข้างๆครับผมไม้เหล่าหลวง ถ้ามีโตก็สิถ่ายให้เบิ่งครับผม ถ้าบ่มีก็เจอกันเอื้อนเช้าเลย <laughs> ลมมากลมแห้งมากเลยครับตอนนี้ เกินเกอ <laughs> มีขี้ฟ้าน้ำเป็นแต่ฝนตกคือหยังนี่ โอ้ครับนี่ครับ สองทุ่มกว่าครับผมกินชิงเหย้าครับ เหย้าศอกครับผมนี่ หวายครับหวาย แต่เรียกเขื่อนละเปล่าครับหัวขาฮะ อัดโดยมลคนป่านะครับเอ้ย แป้งไฟจะป่าเนี่ย นี่ครับผมเดี๋ยวเราไปสั่งเบิ้งน้ำหนักกันครับ สวัสดีกันตอนเช้าครับผม <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ
เช้านี้ที่หมอคิด
โอ้เบิ่ง <laughs> กะเมื่อคืนกะ นอนไปช่วงหนึ่งครับปลาก็ มาว่อนหนาเบ็ดอยู่แต่ มาขึ้นหนาเบ็ดอยู่แต่บ่กิน ผลงานเฮา นะครับผม แล้วก็มีเพิ่นนี่ครับ <laughs> ลามไป <laughs> ก็หน้าที่อยู่ข้างๆนี่เขาเจ้าก็ได้ไปตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งขาด สงสัยเขาไปพันกันแล้วขาดนะเมื่อคืนนะ เขาเจ้า ก็ได้ตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งของเราเนี่ย ลามไปเมื่อคืน ตีลงขั้นเดียวกินเลยเนี่ย แบบวับวับวับ3 โลครึ่งครับสั่งขึ้น ครับผม เป็นสวายเนาะ3 โล 5
10 โลกำลังสิกิน
<laughs> คิดว่า10 โลมันขึ้นอยู่ครับเดี๋ยว กับมันขึ้นอยู่ครับขึ้นอยู่ นี่ช่วงต่อวะนี่ เขาตีหอดอยู่แต่ กินแล้วมันเอามันไม่ได้นะครับ แค่มันกินนะมันมีไกลๆก็ว่าเส้นเชือกหรือว่าด่างหรือว่าคายเก่าเนี่ยครับยาวเลย ยาวลาดฟาดเลย ครับผม นี่ครับผมบรรยากาศเหล่าหลวงครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็น แพภูมิพัฒน์นะครับ แถวนี้อุ้ยกดแล้วกดแล้ว <laughs> ปลากินวะ ปลากินวะ ย้อนแล้วครับนี่นี่นี่ ลูกหนูเฮาย้อนแล้ว ปลากิน กับมังอีกเหมือนเดิมมั้ง ตัวน้อยกับปากฉีกไปเลย <laughs> บอกเจ้าบูติอย่าเฮ็ดแรกเฮ็ดแรกหลาย ผู้ใดจับเขาก็นำเอานำเอาเพื่อกันแล้ววะ มันเป็นปลาหยาเขาต้องเดินลงมาครับ เดินลงมาถ้าอยากได้ปลานะ เพื่อเป็นพวกปลา บ่แน่ดิปลานี่ มันเหล่าหลวงมันสิมีนวลจันทร์นะครับ ที่มะเขานะครับบางเทื่อ ยามมื้อเว้นนะ บางเทื่อแต่ก็ ปลารับแขกก็แน่นอนครับเป็นปลากระมัง <laughs> นั่น กระมังรับแขกอยู่แล้วครับเต็มปาก <laughs> นี่ครับผม นี่รับแขกเรื่อยๆกระมังไม่ต้องห่วง จะนวลจันทร์เขาเจ้าก็มีคนใดอยู่นะครับนวลจันทร์ใหญ่จังซี่ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อ เบิ่งครับ กำลังกินชิงว่าหนึ่ง <laughs> โอ้ ครับผม ตอนนี้ก็เก็บแล้วครับกำลังจะกลับแล้ว บรรยากาศป่าขึ้นอยู่ครับแต่มันแห่ง คล้ายๆมีคายขันเนาะข้างล่าง มันเลยตีไปไกลแล้ววันนี้มันของครับผม นี่ครับก็จะมาเล่นปลานิ่นย่ำเว้น นี่ครับผม เมื่อคืนนี่กินลึกมากเลยครับได้ตัด โอ้โห เมื่อคืนนี่กินมันกลืนลงไปเลยครับได้ตัดเบ็ดเอาได้ตัดสาย ครับผม กลืนลงไปเลย ก็ใส่3 โลครึ่งครับนี่ ครับผมผลงานปลาเก็ตครับ ได้แต่ไอ้ปลานิ่นก็ได้แต่ช่วงแรงที่มาถึงครับผมไม่แรกจัดเลย ครับผม ไม้เราหลวงครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้มลคนป่านะครับ เราจะไปตกปลาอยู่ไสก็ติดตามกันครับวันนี้ หมายธรรมชาติเจอกันแน่นอน